ช่วยกันรักประเทศไทย และพี่น้องประชาชน รักบ้านเรา รักพี่น้องร่วมชาติ ด้วยความเมตตา และร่วมสามัคคีทำความดี ลายพระหัตถ์บนพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานแด่พระสกนิกรที่มาเฝ้าแสดงความจงรักภักดี เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2564 ตรงกับวันแรม 5 ค่ำเดือน 5 ปีฉลู ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง โรงเรียนจีนในสังคมพหุวัฒนธรรม ท่านผู้ฟังคะ สังคมปลายด้ามขวาน พื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ที่เป็นสังคมพหุวัฒนธรรม ที่ประกอบไปด้วยไทย จีน และมาลายู ยังคงมีการพึ่งพาอาศัยกันอยู่เสมอ ทุกความแตกต่างและทุกภาษาล้วนมีความสำคัญที่จะผลักดันให้เกิดการพัฒนาทั้งธุรกิจการท่องเที่ยวและการค้าให้มีการพัฒนาเติบโต ภาษาจีนนั้นเป็นภาษาที่คุ้นเคยกันในสังคมพหุวัฒนธรรม ทั้งในปัตตานี ยะลา และนราธิวาส หลายปีที่ผ่านมา ภาษาจีนกลางได้รับความนิยมขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากมีบทบาทต่อตลาดแรงงานของไทยในทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจค้าขาย อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว การร่วมทุนระหว่างนักธุรกิจชาวไทยและชาวจีน รวมถึงชาวสิงคโปร์ก็มีอัตราส่วนการทำธุรกิจที่เพิ่มมากขึ้น ทำให้มีความต้องการบุคลากรที่มีความรู้ในการใช้ภาษาจีนกลางมากขึ้น การปลูกฝังทักษะด้านภาษาจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี มีโรงเรียนที่ยืนหยัดทำการเรียนการสอนภาษาจีนมาแต่ต้น และสร้างนักเรียนที่มีทักษะภาษาจีนมาแล้วหลายรุ่น ได้แก่ โรงเรียนจ้องหัวก่อตั้งครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2461 ในขณะนั้นมีนักเรียน 60 กว่าคน เปิดสอนเฉพาะภาษาจีน และเมื่อปีพุทธศักราช 2488 หลังสงครามโลกครั้งที่สองสงบลง โรงเรียนก็ได้ปรับปรุงกิจการของโรงเรียน โดยจัดการศึกษาตามระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการ เริ่มจัดการเรียนการสอนช่วงชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 4 เพื่อให้ลูกหลานชาวจีนที่มาตั้งถิ่นฐานในปัตตานีได้เรียนทั้งภาษาไทยและภาษาจีน พร้อมทั้งสืบสานวัฒนธรรมไทยจีนให้อยู่ต่อไป ไม่ลืมรากเหง้าของตนเอง ในอดีตเด็กที่มาเรียนโรงเรียนจ้องหัวเป็นลูกหลานพ่อค้าจีนในเมืองปัตตานี ปัจจุบันนักเรียนในอดีตเหล่านั้นได้กลายเป็นบุคลากรที่สำคัญของจังหวัดปัตตานี นักธุรกิจในปัตตานีรุ่นปัจจุบันส่วนใหญ่เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนจ้องหัวทั้งสิ้น มาจนถึงวันนี้โรงเรียนจ้องหัวมีอายุถึง 103 ปี ได้ทำการพัฒนาการเรียนการสอนอยู่ตลอด ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นก่อนประถมศึกษาหรือชั้นบริบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 714 คน มีเด็กไทยและเด็กไทยเชื้อสายจีน 80% ไทยมุสลิมประมาณ 20% มีความโดดเด่นกว่าโรงเรียนอื่นๆ คือเปิดทำการเรียนการสอนโดยเน้นภาษาจีน มีครูสอนภาษาจีน 5 คน จะมีการสอนภาษาจีนให้เด็กประถมศึกษาถึงสัปดาห์ละ 5 ครั้ง และเริ่มสอนภาษาจีนให้เด็กนักเรียนชั้นบริบาล 2 ครั้งต่อสัปดาห์ เป็นการปลูกฝังพื้นฐานให้กับเด็กๆ ได้มีความคุ้นเคยกับการใช้ภาษาจีนให้มากขึ้น ภายในโรงเรียนและในห้องเรียน มีสภาพแวดล้อมในการเรียนรู้ภาษาจีนไว้ในทุกพื้นที่ ทั้งกิจกรรมพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน และการพูด เน้นให้นักเรียนได้สนทนากันเป็นภาษาจีน ใช้เวลาเรียนรู้ได้ตลอดเวลา ส่วนภายนอกโรงเรียนมีการเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนกับเครือข่ายโรงเรียนจีน ทั้งในและต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรม เพื่อเป็นการต่อยอดพัฒนาการด้านทักษะภาษาจีนอย่างสม่ำเสมอ โดยจัดเวทีแสดงความสามารถด้านภาษาให้นักเรียนได้ใช้ทักษะที่เรียนรู้มา แสดงให้เพื่อนและคุณครูได้ดู เป็นการฝึกฝนความกล้าแสดงออก การมีนักเรียนที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและภาษามาอยู่ร่วมกัน มีข้อดีคือ การใช้ภาษามาลายูเดิมของนักเรียนชาวไทยมุสลิม ซึ่งส่งผลดีต่อการเรียนรู้ภาษาจีนเป็นอย่างมาก เพราะคุณครูยืนยันว่าการออกเสียงและการใช้รูปปากของนักเรียนไทยมุสลิมในการพูดภาษาจีนนั้น นักเรียนมุสลิมจะมีสำเนียงที่ดี และใกล้เคียงกับสำเนียงจีนเจ้าของภาษาเป็นอย่างมาก ทำให้นักเรียนมุสลิมส่วนใหญ่มีทักษะภาษาจีนที่ดี ในระดับที่สามารถเป็นตัวแทนโรงเรียนในการประกวดแข่งขันทักษะทางภาษาในเขตพื้นที่ได้เลยทีเดียว ท่านผู้ฟังคะ เด็กๆโรงเรียนจ้องหัว เมื่อจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 แล้ว ส่วนใหญ่สื่อสารภาษาจีนได้เบื้องต้นไปถึงระดับดี เป็นทักษะพื้นฐานติดตัวเด็กไปจนโต สามารถต่อยอดในด้านการศึกษาและชีวิตประจำวัน ไปจนถึงอาชีพในอนาคต การเรียนรู้ภาษาจีนจึงเป็นการได้เปรียบ สามารถนำไปต่อยอดในด้านการศึกษา เศรษฐกิจ การเมืองได้ทั้งสิ้น ในยุคที่ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมอาเซียน และในสังคมที่ความหลากหลายอยู่ร่วมกัน การเรียนรู้ภาษาเพื่อความเข้าใจในการอยู่ร่วมกันนั้นจึงมีความสำคัญยิ่ง เพราะภาษาทุกภาษาล้วนเป็นอัตลักษณ์ที่แตกต่างแต่ลงตัว หากขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป อาจจะทำให้สังคมพหุวัฒนธรรมนี้ขาดความสมดุลไปได้ ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.isoc.go.th เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ 2 เมษายน เป็นวันที่ 92 ของปี หรือวันที่ 93 ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก 273 วันในปีนั้น วันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2394 เจ้าฟ้ามงกุฎได้ลาสิกขาบท เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่ 4 แห่งราชวงศ์จักรี วันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2395 พระราชพิธีฉัตรมงคล เริ่มขึ้นเป็นครั้งแรก ตรงกับสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วยหากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิ้น เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพ ด้วยหากสยามมีนรงค์ ให้อยู่ ได้ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย